สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ผมมีเจคอมเมนต์จากเพจคอมเมนต์แฟนกีฬาต่างชาติ และเว็บไซต์ ความคิดเห็น ดอท คอม สำหรับวันนี้ก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังอีกแล้วนะครับ วันนี้จะเป็นประเด็นของคอมเมนต์ชาวโลก ชาวเวียดนาม และชาวฟิลิปปินส์ หลังจากที่ทีมชาติไทย เอาชนะทีมชาติจีนไป สามต่อสอง เซต ในศึก VNL สองพันยี่สิบสอง การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิง เนชั่นส์ลีก VNL สองพันยี่สิบสอง สัปดาห์ที่ หนึ่ง นัดที่ สี่ วันที่ ห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทีมชาติไทยพบกับทีมชาติจีน ณ ประเทศตุรกี ผลการแข่งขันปรากฏว่า ทีมชาติไทย เอาชนะทีมชาติจีนไป สามต่อสอง เซต ด้วยสกอร์ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสาม สิบสามต่อยี่สิบห้า สิบสี่ต่อยี่สิบห้า ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสาม และ สิบห้าต่อสิบเอ็ด เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคอมเมนต์ของชาวโลก ชาวเวียดนามและชาวฟิลิปปินส์ หลังจากที่ทีมชาติไทย เอาชนะทีมชาติจีนไป สามต่อสอง เซต ในศึก VNL สองพันยี่สิบสอง จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ โดยเราจะเริ่มต้นที่คอมเมนต์ของชาวโลกกันก่อนเลยนะครับ โดยความคิดเห็นท่านแรกกล่าวว่า ช็อกโลก ทีมไทยทำให้ฉันรู้สึกทึ่งมากเลย มุมมองท่านต่อมาครับ ฉันต้องสารภาพว่าฉันกลายมาเป็นแฟนตัวยงของทีมชาติไทยไปแล้ว โดยเฉพาะอย่างยิ่ง พิมพิชยาก๊กรัม ทีมไทยน่าทึ่งมาก สร้างประวัติศาสตร์ใน VNL คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า เก่งมาก พวกเขาเล่นได้อย่างยอดเยี่ยม นี่คือรูปเกมที่พวกเราต่างเฝ้ารอคอยจากทีมตุรกี ฉันหวังว่าพวกเราจะดีขึ้นในสักวันหนึ่ง ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ การเข้ามาของอัชราพรทำให้พวกเขาได้รับชัยชนะ เมื่อเธอลงเล่นในเซตที่ สี่ และเซตที่ ห้า ทำให้ทีมเล่นกันเป็นระบบ รูปเกมมันแตกต่างออกไป เมื่อสามประสานแนวรุกอยู่กันครบทีม ชาวต่างชาติท่านต่อมาแสดงมุมมองเอาไว้ว่า แฟนฮ่องกง support ทีมไทย คอมเมนต์ท่านมาครับ มันเป็นเกมที่สนุกจริงๆ ทั้งสองทีมยอดเยี่ยมมาก แต่ในที่สุดแล้ว สาวไทยเจนใหม่ ก็ได้สร้างประวัติศาสตร์ให้กับตัวเองได้แล้ว ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า หัวใจของพวกเขายิ่งใหญ่มาก ขอบคุณที่สร้างความสุขให้กับคนไทย และแฟนๆทั่วโลกที่ติดตามพวกเขา ขอให้โชคดีในครั้งต่อไปนะ มุมมองท่านต่อมาครับ เป็นเกมที่สุดยอดของทีมไทย ทักทายจากอินโดนีเซีย ชาวต่างชาติท่านต่อมาคอมเมนต์เอาไว้ว่า เกรดน่ารู้ โค้ชคนนี้เคยอยู่ในวันที่แพ้ให้กับทีมไทยในปี สองพันเก้า ซึ่งตอนนั้น ทีมไทยเอาชนะทีมจีนได้เป็นครั้งแรก และวันนี้ ประวัติศาสตร์ก็ได้ซ้ำรอยอีกครั้งในปี สองพันยี่สิบสอง เขากลับมาและเผชิญหน้ากับชะตากรรมเดิมอีกครั้ง ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ มันไม่ใช่ปาฏิหาริย์ แต่มันคือตำนาน ฉันรักทีมไทย มุมมองท่านต่อมากล่าวว่า ชาวอาเซียน ภาคภูมิใจในตัวคุณนะ ไทยแลนด์ คอมเมนต์ท่านมาครับ ทีมไทยชุดนี้ไม่สามารถคาดเดาได้เลย พวกเขาเล่นด้วยหัวใจและจิตวิญญาณ ขอแสดงความนับถือสาวๆ ชาวต่างชาติท่านต่อมาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า Amazing Thailand ตำนานของชาวอาเซียน ด้วยรักจากเมียนมา มุมมองท่านต่อมาครับ ขอคำเดียวให้กับทีมไทย Amazing คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า ทีมจีนขาดในเรื่องของพลังและความกล้าหาญ พวกเขาอาจจะคิดว่านี่คือนัดกระชับมิตร แต่ทีมไทยไม่เคยมาเล่นๆ พวกเขามาเพื่อคว้าชัยชนะ เยี่ยมมากเลยไทยแลนด์ ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ถึงแม้ว่าจะไม่มีทัดดาว แต่ทีมไทยได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า พวกเขามีชุดผู้เล่นที่แข็งแกร่ง ชาวต่างชาติท่านต่อมาแสดงมุมมองเอาไว้ว่า ไม่เคยรู้สึกผิดหวังกับทีมไทยเลย ไม่ว่าพวกเขาจะแพ้หรือชนะ พวกเขาจะเล่นด้วยสปิริตเสมอ คอมเมนต์ท่านมาครับ น่าทึ่งมากเลยไทยแลนด์ทำให้ฉันรู้สึกเซอร์ไพรส์ได้ตลอดเวลาเลย ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า ทีมไทยคือผู้ทำลายกำแพงเมืองจีน มุมมองท่านต่อมาครับ ทีมไทยเล่นได้น่าทึ่งอะไรเช่นนี้ ยินดีด้วยนะไทยแลนด์ ปรบมือให้เลย ชาวต่างชาติท่านต่อมาคอมเมนต์เอาไว้ว่า เป็นการเล่นที่ยอดเยี่ยมจากทั้งสองทีม แต่เกมรับของทีมไทยมันช่างสุดยอดจริงๆ ยินดีกับทีมไทยด้วยนะ เป็นกำลังใจให้นะ จากเพื่อนบ้านของคุณ อินโดนีเซีย ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ทีมไทยเล่นดีขึ้นเรื่อยๆเลย รักนะไทยแลนด์ และมุมมองของชาวต่างชาติท่านสุดท้ายกล่าวว่า ฉันเชียร์ทีมไทยในฤดูกาลนี้ ยินดีด้วยนะ ต่อมาเรามาดูคอมเมนต์ของชาวเวียดนาม หลังจากที่ทีมชาติไทย เอาชนะทีมชาติจีนไป สามต่อสอง เซต ในศึก VNL สองพันยี่สิบสอง กันบ้างนะครับ โดยความคิดเห็นท่านแรกกล่าวว่า ทีมไทยคือทีมแรก ที่เล่นกับทีมจีน ห้า เซต มุมมองท่านต่อมาครับ ทีมไทยสมควรชนะแล้ว เบอร์สิบของอีกฝั่ง เล่นเหมือนกับมือสมัครเล่น คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า ทีมไทยโคตรแข็งแกร่งเลย ชุดหกเซียนเจนใหม่ ยิ่งเล่นก็ยิ่งแข็งแกร่ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของสภาพจิตใจ ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ยินดีกับทีมไทยด้วยนะ หกเซียนเจนใหม่ของไทยโชว์ฟอร์มได้สุดยอดมาก ชาวเวียดนามท่านต่อมาแสดงมุมมองเอาไว้ว่า ดังนั้น เวียดนามจะเอาชนะทีมไทยได้ในกีฬาซีเกม แต่เป็นชาติหน้านะ คอมเมนต์ท่านมาครับ ดูเหมือนว่าแฟนๆชาวตุรกี จะชอบนักกีฬาไทยจริงๆนะ แต่ฉันเชียร์ทีมจีน ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า ทีมไทยจะเอาชนะทีมญี่ปุ่น และกลายมาเป็นพี่ใหญ่ในเอเชีย มุมมองท่านต่อมาครับ ขอแสดงความนับถือในสปิริตของทีมสาวไทย สู้ได้อย่างยอดเยี่ยม ชาวเวียดนามท่านต่อมาคอมเมนต์เอาไว้ว่า รู้สึกชื่นชอบในสปิริตในการต่อสู้แบบนี้จัง ทีมไทยเล่นดีมาก ทั้งเกมรุกไปจนถึงเกมรับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการจ่ายบอล จ่ายบอลได้ตามใจสั่งเลย ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ เวียดนามไม่จำเป็นต้องเอาชนะทีมไทยก็ได้ ขอแค่ให้สปิริตในการแข่งขัน ไม่ว่าจะแพ้หรือชนะ น่ารักเหมือนกับทีมไทยก็ถือว่าโอเคแล้ว มุมมองท่านต่อมากล่าวว่า ญี่ปุ่นและไทย จะต้องชิงตำแหน่งราชินีห้าเซตกันในสัปดาห์หน้า คอมเมนต์ท่านมาครับ ช่างภาพ แพนกล้องมาที่ทีมไทยหลายครั้ง ตอนที่กำลังรอ challenge สาวไทยน่ารักมาก ชาวเวียดนามท่านต่อมาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า ทีมไทยเล่นได้อย่างสุดยอดเลยในวันนี้ ต้องบอกว่าฟอร์มสุดพีคเลย มุมมองท่านต่อมาครับ ทีมจีน ไม่สามารถกินต้มยำหม้อไฟไทยได้ คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า ตอนนี้เอเชีย มีพี่ใหญ่คนใหม่แล้ว ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ เมื่อวานนี้ ถ้าหากทัดดาวไม่ได้รับบาดเจ็บ ทีมไทย ก็คงจะได้กินอาหารจานโปรดไปแล้ว ชาวเวียดนามท่านต่อมาแสดงมุมมองเอาไว้ว่า รู้สึกตลกชัชชุออนตอนจบการแข่งขัน หัวเราะท้องแข็งเลย คอมเมนต์ท่านมาครับ สาวไทยในแมตช์นี้สุดยอดมาก ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า เป็นฉันอีกแล้วเหรอ พิมพิชยา สมควรได้สวมมงเพิ่มอีกสิบมงเลย ในเกมนี้ ชัชชุออนมีบอลแรกและเกมรับที่แข็งแกร่งดุจเหล็กไหล ส่วนอัชราพรก็มาถูกที่ถูกเวลา ยินดีด้วยนะไทยแลนด์ มุมมองท่านต่อมาครับ ขอแสดงความยินดีกับทีมไทยด้วยนะ ที่เอาชนะเหนือทีมจีนได้ สามต่อสอง เซต พิมพิชยาทำไปถึง ยี่สิบแปด คะแนน สู้ๆนะไทยแลนด์ ผ่านเข้าไปถึงรอบ แปด ทีมสุดท้ายให้ได้นะ และคอมเมนต์ของชาวเวียดนามท่านสุดท้ายกล่าวว่า ไหนใครบอกว่า ถ้าหากทีมไทยไม่มีรุ่นพี่ชุดหกเซียนแล้ว เวียดนามจะสามารถเอาชนะทีมไทยได้ บลาบลาบลา ถ้าเป็นแบบนี้ เหรียญทองสี่เกมก็ยังคงห่างไกลนัก ต่อมาเรามาดูคอมเมนต์ของชาวฟิลิปปินส์หลังจากที่ทีมชาติไทย เอาชนะทีมชาติจีนไป สามต่อสอง เซต ในศึก VNL สองพันยี่สิบสอง กันบ้างนะครับ โดยความคิดเห็นท่านแรกกล่าวว่า พวกเกลียดชังทีมไทย จะมีข้ออ้างอะไรอีกไหมในคราวนี้ เพราะว่าไม่มีจูถิงอยู่ในสนามเหรอ มุมมองท่านต่อมาครับ นั่นคือระดับใหม่ของทีมอาเซียน ในการเอาชนะทีมมหาอำนาจได้ คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า พวกเขาสามารถเอาชนะทีมเบลเยียมได้เช่นกัน ถ้าหากผู้เล่นบางคนไม่ได้รับบาดเจ็บ แต่ว่าทีมไทยเจนนี้โคตรน่ากลัวเลย ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ตอนนี้ทีมไทยขึ้นมาอยู่ในอันดับที่ สิบสี่ ของโลกแล้ว ชาวฟิลิปปินส์ท่านต่อมาแสดงมุมมองเอาไว้ว่า ประเทศไทยคือตัวแทนของชาติอาเซียน คอมเมนต์ท่านมาครับ พิมพิชยาคือผู้เล่นที่เก่งที่สุดจริงๆ ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า สามประสานแนวรุกของไทยแข็งแกร่งมาก มุมมองท่านต่อมาครับ ทีมไทยมาถูกทางแล้ว แต่ความท้าทายที่แท้จริงในตอนนี้ก็คือ พวกเขาจะสามารถเอาชนะทีมชาติจีนชุดใหญ่ได้หรือไม่ ถือเป็นความพยายามที่ยอดเยี่ยมสำหรับทีมจีน และขอแสดงความยินดีกับทีมไทยด้วยนะ ชาวฟิลิปปินส์ท่านต่อมาคอมเมนต์เอาไว้ว่า พิมพิชยา แรงไม่หยุดฉุดไม่อยู่แล้ว ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ เก่งมากเลยไทยแลนด์ ปรบมือให้เลย มุมมองท่านต่อมากล่าวว่า เอาจริงๆเลยนะ คราวหน้า ทีมไทยจะติดอันดับท็อป สิบ ของโลก คอมเมนต์ท่านมาครับ ถ้าหากทัดดาวไม่ได้รับบาดเจ็บในเกมที่พบกับเบลเยียม พวกเขาจะเอาชนะได้อย่างแน่นอน มันน่าเสียดายสำหรับเกมนั้น ชาวฟิลิปปินส์ท่านต่อมาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า เป็นอีกหนึ่งเกมที่ยอดเยี่ยมของทีมไทย กุญแจสำคัญคือเกมรับ มุมมองท่านต่อมาครับ ได้ดูทั้งเกม พิมพิชยาร้อนแรงมาก พร้อมกับเกมรับที่ดีของชัชชุออน และเกมรุกที่ยอดเยี่ยมของอัชราพร ทั้งทีม พยายามทำให้พวกเราชาวอาเซียนภาคภูมิใจ ยินดีด้วยนะไทยแลนด์ คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า ฉันดูการแข่งขันผ่านทาง Facebook เกมรับของทีมไทยช่างสุดยอดจริงๆ ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ พิมพิชยา มีฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมอะไรเช่นนี้ มุมมองท่านต่อมาครับ มือเซตของไทยโคตรเร็วเลย และคอมเมนต์ของชาวฟิลิปปินส์ท่านสุดท้ายกล่าวว่า พิมพิชยา มักจะมาถูกที่ถูกเวลาเสมอ ในขณะที่ชัชชุออน มีเกมรับที่ไว้ใจได้ พวกเขาคือราชินีแห่งห้าเซต ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคอมเมนต์ของชาวโลก ชาวเวียดนาม และชาวฟิลิปปินส์ หลังจากที่ทีมชาติไทย เอาชนะทีมชาติจีนไป สามต่อสอง เซต ในศึก VNL สองพันยี่สิบสอง หากเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับประเด็นนี้ เชิญคอมเมนต์ไว้ที่ใต้วิดีโอด้านล่างได้เลยนะครับ บางภาษาอาจจะใช้โปรแกรมอัตโนมัติในการแปลภาษา หากผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ถ้าหากชื่นชอบได้โปรดกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดปุ่มกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ผมอีเจคอมเมนต์ จากเพจคอมเมนต์แฟนกีฬาต่างชาติ และเว็บไซต์ ความคิดเห็น ดอท คอม สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ